กว่าจะได้ทำงานก็ต้องรอสัก พักใหญ่ๆถึงจะบูตเข้า OS เริ่มมาแล้วครับ พร้อมใช้งานนะครับเล่นไปกี่นาทีครับ2นาที40วินาทีนะครับ ใช้เวลายังไม่ถึงนาทีเลยนะครับบูตเข้า OS เนี่ยพร้อมใช้งาน สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาหาอัปเกรดเครื่องโน้ตบุ๊กของคุณครูฝนนะครับคุณครูฝนสอนอยู่ อำเภอแก่นสารนะครับโรงเรียนแก่นสารวิทยาคมนะครับ เพื่อการเครื่องช้านะครับ แต่เป็นโน้ตบุ๊กโมเดลอะไรนะครับเครื่องช้าประมาณไหนและเราจะอัปเกรดกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับคุณครูฝนและท่านผู้ชมไปดูกันเลยครับ วิธีการดูโมเดลนะครับ เราดูตำแหน่งใต้ท้องเครื่องนะครับ ก็จะเป็น ASUS โมเดล X505Z นะครับ ASUS โมเดล X505Z นะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะดู ตำแหน่งตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้เลยนะครับเป็น X505Z โอเค เดี๋ยวผมจะ set supply ก่อนนะ set supply ตัวนี้นะครับ โอเคกดเปิดเครื่อง ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับว่าเราเปิดเครื่องแล้วกว่าจะเข้า Windows นะครับกว่าบูตเข้า Windows ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับเริ่มนับนะครับ เครื่องก็จะ ประมาณนี้ครับ เปิดพักแล้วนะครับสักพักใหญ่ๆนะครับแล้วก็หมุน เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่า จะใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะ บูตเข้า OS ได้และพร้อมใช้งาน ครับ ผมใช้เวลาตามจริงเลยนะครับเพื่อนๆสามารถดูเวลาจากในช่อง ตอนเรา ดูคลิปก็ได้นะครับมันจะมีเวลาให้เราดู ครับ1นาทีนะครับตอนนี้ไป1นาทีแล้วนะครับยังไม่บูตเข้า OS พร้อมใช้งาน ต้องรอนะครับ กว่าจะได้ทำงานก็ต้องรอสัก พักใหญ่ๆถึงจะบูตเข้า OS เริ่มมาแล้วครับ1นาทีครึ่งนะครับ1นาที30วินาทีนะครับยังไม่เข้า นี่ครับรอก่อนครับ เดี๋ยวผม จะทำให้เร็วตอนเมื่อเราอัปเกรดนะครับวิธีการอัปเกรดเดี๋ยวมาดูกันว่าจะต้องอัปเกรดยังไงแต่ให้เห็นอาการก่อนว่าช้าประมาณไหน2 นาทีนะครับ2 นาทีนี่กินเวลาในคลิป <laughs> ป๋าก็บอกว่าเอา2 นาทีเราคืนมานี่ <laughs> ครับ กับการนั่งรอนะครับเอา2 นาทีของเราคืนมา เครื่องจะเป็น AMD Ryzen 3 นะครับ Ryzen 3 RAM 4 GB นะครับ HDD Hard Disk 1 TB โอเคนะครับมาแล้วครับ พร้อมใช้งานนะครับเล่นไปกี่นาทีครับ2 นาที 40 วินาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวผม จะเปิดฝาเครื่องมาดูกันนะครับว่าผมจะอัปเกรดอะไรได้บ้างนะครับไปเปิดฝาเครื่องละมาดูกันดีกว่านะครับ ครับผมคุณครูฝนนะครับผมเปิดฝาเครื่องมาแล้วนะครับมาดูกัน ผมแนะนำให้ใช้อันนี้นะครับของคุณพี่ไม่มีช่องใส่ M2 นะครับผมแนะนำให้ใช้ตัวเก็บข้อมูลแบบ SSD นะครับ อันนี้ไม่ต้องอัปเกรดแรมอะไรนะครับตัวนี้จะเป็น จานหมุนนะครับเป็นฮาร์ดดิสก์ส่วนตัวนี้จะเป็น SSD นะครับผมขอปิด เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เขานะครับเป็น SSD นะครับอันนี้ Solid นะครับอันนี้จะเป็นจานมอเตอร์ครับจานมอเตอร์อยู่ที่ 5,400 รอบต่อวินาทีนะครับอันนี้จะเร็วกว่านะครับอันนี้ก็ read write ขึ้นอยู่กับ ของยี่ห้อของรุ่นของเขานะครับ อันนี้เพื่อนๆสามารถศึกษาต่อได้นะครับแต่เร็วแน่นอนโอเคเดี๋ยวผมจะใส่ไปในช่องนี้นะครับแล้วก็ปิดฝาเครื่องและ setup OS กันโอเคเดี๋ยวเราใส่กันเลย โอเคนะครับแล้วก็ใส่ก็ไม่ยากนะครับแต่ว่า ระวังตอนแกะเครื่องมาเดี๋ยวเครื่องจะช็อตอะไรนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นใส่ฮาร์ดดิสก์ใส่ SSD เข้าไปนะครับ ขันน็อต เราก็ใส่ กลับเหมือนเดิมนะครับบางทีเพื่อนๆ ถามว่า ใส่ยังไงครับช่าง ก็ ถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นอ๋อผมตอบกวนเขาหรือเปล่าครับ ถ้ากวนต้องขออภัยนะครับ โอเค นี่ครับ ใส่เข้าไป เป็นการอัปเกรดเครื่องนะครับ ทำไมถึงใส่ SSD แล้วเครื่องถึงได้เร็วช่าง ถ้าเป็นคำถามประมาณนี้ผมจะบอกว่า รอบในการเข้าถึงนะครับ Data Bus แล้วก็ Data Bus ในการเข้าถึงที่เขาโอนถ่ายข้อมูลนะครับมันจะ เร็วกว่าเยอะ โอเค ทุกอย่างก็ต้องมี Data ก็คือข้อมูลนะครับ Bus ก็คือ การเดินทางนะครับ เหมือนกับ bus station นะครับวันนี้พูดภาษาอังกฤษเลย <laughs> อ่อนภาษาอังกฤษแนะนำภาษาอังกฤษนะครับโอเคนี่เห็นไหมครับ ตัวเก็บข้อมูลตัวเดิมนะครับใช้งานได้นะครับแต่ว่า ช้านะครับโอเคเดี๋ยวผมไปประกอบนะครับแล้วก็ setup OS กัน ครับผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนถัดไปเราก็จะเป็นการ Setup OS นะครับ เปลี่ยนแล้วก็ต้อง Setup OS ใหม่ครับผม ใช้ Flash Drive Setup OS นะครับ เปิดเครื่อง เดี๋ยวผมจะ Setup OS ผมขอตัดขั้นตอนการ Setup OS นะครับเพราะว่าจะใช้เวลานานนะครับแล้วก็ จะกินเวลาของ เพื่อนๆไปนะครับบางที การ setup OS เพื่อนๆสามารถหาจากใน Google อะไรก็ได้นะครับมีเยอะแยะเลยนะครับ มันไม่ยากมากนะครับแต่ว่าขั้นตอนการลงแอปพลิเคชันอะไรผม ทางร้านนะครับ setup แบบ step by step นะครับไม่มีการ Ghost Recovery อะไรนะครับเพราะว่าพวกนี้จะมีปัญหาบ่อยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต setup OS แล้วมาดูกันนะครับว่า setup OS เบ็ดเสร็จแล้วหลังการ setup แล้วมาดูกันว่าเครื่องจะเร็วขึ้นไหมนะครับถ้าเครื่องเร็วขึ้นก็ จบปัญหาการ ทำงานเครื่องช้านะครับไปทำกันครับคุณครูฝนนะครับผม ลง OS เสร็จเรียบร้อยนะครับของคุณพี่ก็เป็น OS แท้นะครับ โอเคเปิดเครื่องเลยนะครับ ดูกันนะครับว่าจะบูตเร็วไหมนะครับจากที่เราเปลี่ยนตัวเก็บข้อมูลจากฮาร์ดดิสก์เป็น SSD นะครับ นี่ครับ ใช้เวลายังไม่ถึงนาทีเลยนะครับบูตเข้า OS เนี่ยพร้อมใช้งานแล้วนะครับ โอเคนะครับเร็วแล้วนะครับใช้งานได้เร็วมากสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ คุณครูผลนะครับที่ไว้วางใจเอาโน้ตบุ๊กมาให้เราดูแลให้นะครับ และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นนะครับมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผมอยู่ในคลิปเลยนะครับ สามารถโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับยินดีให้คำปรึกษา และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ